อ่ะ ต้องเรื่องเมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันเด้งอะครับ อันนี้เนี่ยมันจะมาเริ่มใหม่กันนะครับ โอเค เราได้กลับไปโวเดิมเนาะ โอเคเมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัดไปเลย อ่ะ ทุกคนเรามากันแล้วนะครับ โอเค แกะ แกะ โอเค งั้นก็ทุบแกะไปเลยนะครับ ได้ของครบแล้วนะครับ นี่ โอเค จากนี้ยังไงต่อล่ะครับ นี่เลย ก็คราฟเตียงก่อนนะครับ แล้วจากนั้นไปคราฟดาบ หรือว่า Stone Sword นั่นเองนะครับ แล้ว stick ไม่พอ โอเค คราฟ stick โอเค พอได้ stick มาแล้วก็เอาขวานกับ pickaxe แล้วก็เตา เตาเหรอ เตา ต้องไปขุดหินเพิ่ม ส่วนของเราจะเก็บไว้ตรงนี้กันก่อนเนาะ โอเค ก็หินด้วย อันนี้ขโมย ตอนที่ผมเข้าเกมมาเหมือนผมเห็นอะไรแวบๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็การเข้า โอเค เราได้หนังมานะครับ ตอนนี้ยังไงขุดหินก่อน โอเค ระหว่างนี้เราก็ขุดหินไปยาวๆเลยนะครับ โอเค ขุดหินพอสมควรเนาะ เดี๋ยวเราค่อยจะไปคราฟเตาแล้ว ตอนนี้น่าจะไม่ต้องห่วง ทุย ขอโทษนะครับ พูดผิด เราไม่น่าจะต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารนะครับ ตอนนี้เรายังไม่หิว ขุดถ่านกันเลยนะครับ มีแค่หนึ่งก้อน ไม่เป็นไร เอาหนึ่งก้อน หนึ่งก้อน ตอนที่ผมมานะครับ ผมเหมือนเห็นหมู่บ้านด้วยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าไม่มีหมู่บ้านนะเนี่ย สุดท้ายมันมีนะ นี่ หมู่บ้านแบบนี้ อ๋อ เตียงมีแล้ว ขโมยก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ย เขาปลูกไว้ด้วยนี่ โอ้ แต่ว่าเรายังไม่เอาตอนนี้นะ เราเข้าก่อนนะ เบาเสียงก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง โอ้ เปิดเสียงเต็มไป ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเสียงมันดังยังไงก็ขอโทษด้วย โอเค ตอนนี้เราเจอ เรียกว่าโกเลม เจอที่ปรุงยา โอเค เดี๋ยวเราจะ น่าจะได้ฆ่าโกเลมนะ เพราะว่าเราต้องการไอรอนนะครับ โอ้มีตัวครับ เสียงผมค่อนข้างจะแหบเลย เรามาครับเตากันก่อนเนาะ โอเค furnace โอเคนี่นะครับ เราไปดูที่อื่นด้วย โอเค ตรงนี้มันมีฟางข้าวนะครับ เราก็เก็บมาด้วย โอเค เราจะเก็บไปหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปคราฟขนมปังไว้กินด้วยตอนนี้เราเจอกล่องแล้วนะครับ โอเค มีขนมปังหนึ่งชิ้นนะครับ บ้านนี้เรามาแล้วยัง ตรงนี้ไม่มีอะไร เราจะมาขโมยข้าวกันก่อนนะครับ โอเค เราเจอแกะนะครับ ตอนนี้เราก็ขุดไปก่อน ที่นี่เขาปลูกข้าวเยอะมากเลยนะครับ มีฟางข้าวอีกเยอะเลย เราจะเอาให้หมดนะครับ ที่จะอยู่ได้นานๆ โอเค นี่ แตงโม เราอาจจะได้อยู่อาศัยที่นี่เป็นชั่วคราวก่อน แต่ว่าเราจะไม่ได้พึ่งที่นี่นะ เราอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่นานมากนักมั้งนะครับ โอเค ตอนนี้เราขุดก่อน ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะได้อาหารมาเยอะมาก ตอนนี้ก็ขุดพวกข้าวอะไรแบบนี้ไปก่อนเนาะ แล้วค่อยไปนำชีวิตเริ่มต้นคนเดียว เพราะว่าผมค่อนข้างที่ไม่อยากจะไปยุ่งกับพวกชาวบ้าน โอเค เดี๋ยวเรามันจะมีอีกเยอะเลย ผมว่าผมตัดไปตอนนี้เก็บเสร็จกันเลยเนาะ โอเค ตอนนี้เราได้ทำการเก็บหมดแล้วหรือเปล่า ก็เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะน่าไปฆ่าพวกไอรอนโกเลมนะครับ แล้วอีกอย่างตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว ฆ่าก่อน ว่าจะนอนก่อนดี งั้นผมว่านอนก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราตื่นมาแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะไปฆ่าไอรอนโกเลมกันเลยนะครับ นี่ไง ผมเจอเขาแล้ว เตรียมบล็อกไว้กัน โอเค เขารู้แล้วครับ ผมต่อยพี่แก โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ตีไอรอนโกเลมไป แตกนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ตีไอรอนโกเลมเสร็จเลยแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้เราตีไอรอนโกเลมเสร็จแล้ว พอดีผมมานี้พอดี มาขุดถ่าน แล้วก็ได้เหล็กเยอะอยู่มากครับ โอเค เราขุดถ่าน คราวนี้เหมือนว่าจะได้ถ่านเยอะกว่าคราวนั้น นี่ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าเราต้องอาศัยกันอยู่ที่นี่ไปก่อนนะครับ แบบชั่วคราวไปก่อน แล้วก็จริงๆ ผมไม่อยากไปอยู่ใต้ถ้ำด้วย เพราะว่าถ้ำมันค่อนข้างจะอันตราย เวอร์ชันนี้ เลยคิดว่าขับท็อต เดี๋ยวเราจะลงถ้ำไปให้ดูก่อนนะครับ ถ้าช่วยกันกดไลค์ เดี๋ยวจะมี EP หน้ามาเยอะๆ นะครับ โอ้ย มีพี่เขียวมานะครับ โอ้ พี่แกตามผมมานะครับ โอเค โอ้ย โอเค พี่แกมาแล้ว โอเค บุ้ม ระเบิดไปแล้วนะครับ โอเค งั้นผมว่าจะไม่มีตัวอะไรมาอีกนะ จะไม่มีตัวอะไรมาบึ้มเราอีก โอเค ตอนนี้ผมเจอซอมบี้ เวอร์ชันนี้ค่อนข้างจะโหดเลยนะ โดยเฉพาะสเกเลตันนี่แหละครับ โอ้ย ผมว่าผมไม่ไหวอะ เดี๋ยวน่าจะเอาไว้ก่อนเนาะ เอาไว้ก่อน ไม่งั้นเราอาจจะได้มาทำ EP หน้า หรือไม่ก็ EP โอ้ มีถ้ำอีกด้วยครับ ผมพูดให้จบก่อน เราอาจจะได้ทำ EP 2 นะครับ โอเค แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะลงถ้ำไปให้ดูก่อน แต่ก่อนที่จะลงถ้ำก็ขออนุญาตฆ่าแกะก่อนนะครับ โอเค ช่วงนี้ผมก็ยุ่งๆกับการเรียนหน่อย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำพวก YouTube อะไรแบบนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ โอเค ผมว่ามันน่าจะไปหมดแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราขุดเหล็ก โอ้ ผมว่าถ้ำนี้ก็ใหญ่น่าดูนะ เพราะว่าถ้ำเดี๋ยวนี้ใหญ่มากครับ โอเค เจอแมงมุมนะครับ โอเค เราได้ใยแมงมุมกับลูกตาแมงมุมมานะครับ โอเค ตอนนี้เราขุดถ่านไปก่อน ว่าถ่านเนี่ยจำเป็นมากๆ เฮ้ย เจอเหล็กด้วย ผมค่อนข้างที่จะมองไม่เห็นเพราะว่าไม่ได้ปรับแสงหน้าจอนะครับ โอเค เราพอแค่นี้กันก่อน เราน่าจะได้ขุดเหล็กอีกประมาณนี้ ผมขออนุญาตอุดรูนี้ไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้มานะ ผมน่าจะขุดฐานก้อนนี้เสร็จ ก็น่าจะปิด EP นี้นะ แล้วเดี๋ยวจะมีถ้ายอดวิวหรือว่ายอดไลค์ดีเนี่ย จะมาทำอีกนะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมานะครับ ตอนนี้ งั้นขอตัวปิดคลิปเลยนะครับ บ๊ายบาย